นาแปลงใหญ่ตำบลไผ่ชะเลือด อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับการส่งเสริมการเกษตร เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้าเกษตร จากโครงการยกระดับแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่และการเชื่อมโยงการตลาด
ไผ่ชะเลือดเนี่ยตั้งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 ครั้งแรกเลยมี สมาชิกอยู่ 42 รายนะครับ เนื้อที่อยู่ประมาณพันกว่าประมาณ 1,200 ไร่ นะครับ พอหลังจากปี 62 มาปี 63 นี่ก็สมาชิกเพิ่มมา เป็นจำนวน 62 รายครับ62 รายเนี่ยเนื้อที่ประมาณ 2,000 กว่า นะครับ ก็หลักๆก็ทำเป็นนาปังเนาะเป็นนาปังเป็นนาหวาน เป็นนาหวานน้ำตมนะครับ ก็พันธุ์ข้าวนี่ก็ได้สนับสนุนมาจากศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีนะครับ ก็จะมีพันธุ์ข้าวกข43บ้างแล้วก็พันธุ์ข้าวพิโลก2นะครับ แล้วก็พันธุ์ข้าว สุพรรณบุรี1นะครับที่สนับสนุนมาจาก ศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรีนะครับ ก็ ที่สมาชิกที่ลุงรับนะส่วนมากจะลุงจะเน้น คือจะเน้นไม่บังคับเขา คือเน้นให้ว่าตามความสมัครใจเขาที่จะมาร่วมกลุ่มแปลง ในกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยนะ คือเน้นความสมัครใจนะครับ พอว่าเห็นดีเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาเองนะอันนี้ก็ในกลุ่มนี้ก็ คือให้รวมเป็นสมาชิกมาทำ เรียกข้าวไว้กินเองนะครับ จากทำข้าวขายข้าวกินเองก็เป็นข้าวกข43อันนี้ที่ในกลุ่มนี้ก็ประมาณน่าจะเกิน10 รายนะ10 รายทำกลุ่มละ ประมาณก็เหลือกิน ก็เราก็ขายนะ ของในกลุ่ม เพราะของลุงนี่ลุงก็ทำแล้วก็ขายในกลุ่มบ้างขายคนนอกบ้างนะที่ทำขายอยู่ นี่เป็นพันธุ์ข้าวกข43และส่วนข้าวทั่วไปนั้นก็ เราก็คุยกันในกลุ่ม คือว่า เราก็หาลงสีนะ ลงสีตลาดลงสีอันไหนที่เขารับซื้อส่วนรวมเราก็ มันก็จะได้ราคา
ผลการดำเนินงานและปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และการเชื่อมโยงตลาด
มีโดรนฉีดยาโดรนฉีดยาก็ มีปัญหาเหมือนกันแต่ก็เริ่มพอไปได้แล้วเนื่องจาก คนขับโดรน เริ่มต้นใหม่แล้วก็คนขับโดรนที่เราได้มาไม่ใช่ มีหน้าที่ขับโดรนจริงๆมีเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรในกลุ่ม ซึ่งทำนาเป็นหลักแล้วมาเรียนรู้การขับโดรนทำให้เวลาในการขับโดรนได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ความชำนาญไม่มีพอก็มีความผิดพลาดบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มใช้โดรนขับฉีดของตัวเองแล้วก็ขยายไปแปลงข้างเคียง ครับก็ยังเริ่มต้นอยู่ เครื่องอัดฟางตอนนี้ก็ ใช้ทดลองใช้แล้วนะครับไฟที่ผ่านมาก็ได้ 2-3 พันก้อนนะครับ แต่ที่เห็นปัญหาก็เห็นพอสมควร เรื่องความแน่นของฟางนะครับ เรื่องการขนส่ง นะครับ จากนา มาจุดรับฟางแล้วก็ไปหา ลูกค้า นะครับ ซึ่งทำค่อนข้างจะลำบาก นะครับ เพราะว่าเรามีแต่เครื่องอัดฟาง ซึ่ง ที่รับจ้างอัดฟางโดยตรงเขามีทีมเขามาก็สามารถจัดการได้ดีกว่า กลุ่ม แต่ของกลุ่ม ก็ได้นำมาใช้แล้วก็พยายามปรับปรุง แล้วก็คิดว่าน่าคาดว่าน่าจะพัฒนาได้ขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ ของกลุ่มเราก็ไม่เน้นไปที่ขายรายใหญ่ เน้นเป็นชาวบ้านที่ใส่บ่อปลา แล้วก็ใส่ต้นไม้ เผาถ่าน นะครับ ก็ช่วยได้พอสมควร เพราะบางทีเขาใช้ปริมาณน้อย ถ้าไปซื้อก็หลายบาทอยู่แต่เกิดอัดของตัวเองได้ก็การจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ขึ้นมานะครับ เพื่อมีประโยชน์ในการซื้อการขายนะครับ โดยก็มีสมาชิกในศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็สมาชิกใหม่ เข้ามาร่วมกลุ่มกัน ในการบริหารกลุ่มนะครับ เราก็มีการ แบ่งในการบริหารหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของศัตรูพืช เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของปุ๋ย นะครับ แล้วก็เราได้ความรู้จาก ทั้ง ศูนย์วิจัยข้าว ทั้งเกษตรอำเภอเข้ามา ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับสารชีวพันธุ์นะครับ แล้วมาช่วยในการบำรุงดิน มาบำรุงปุ๋ยเป็นปุ๋ยต้นไม้นะครับ
ด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ การแปรรูป มีช่องทางการตลาดที่หลากหลาย และได้มีการพัฒนาเป็นข้าวอินทรีย์ งดใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมี ทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น สารพิษในร่างกายก็ลดลง ลดการหยุดเผา ทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นอีกด้วย